วันนี้จะมาบอก วิธีการเข้าไปถ่ายฟุตบอลทีมชาติไทยในศึก AFF ที่สนาม ธรรมศาสตร์รังสิตก็ที่รู้ดีว่าแข่งสนามเหย้า ครั้งนี้เราแข่งที่นี่นะครับก็ หลายคนสงสัยว่าจะไปถ่ายทีมชาติไทยต้องทำไงจริงๆแล้วหลักๆไม่ว่าการถ่ายกีฬาชนิดไหนแล้วแต่ยิ่งกีฬาที่ใหญ่ระดับนานาชาติอินเตอร์ขึ้นมาก็คือ ID card ที่เราต้องมีครับ นี่นะครับ ID card คือเป็นตัวที่ทำให้เราเข้าสนามไปถ่ายได้ครับเพราะฉะนั้น ถ้าคนที่หลังไมค์ว่าจะเข้าไปถ่ายต้องทำไงคือถ้าคุณไม่มี ID card เข้าไม่ได้ครับพอเรามี ID card เสร็จแล้ว เราก็จะเอา ID card เนี่ย เข้าไปแลก bib ช่างภาพ ถามว่า ID card ทำยังไง ID card ก่อนแข่งก็จะมีทางสมาคมฟุตบอลที่ให้สื่อมวลชนได้ลงทะเบียนครับและเขาจะแอปพูฟอีกทีว่าเราสามารถ เข้าไป ทำข่าวข้างในได้หรือเปล่าก็ต้องมีองค์กรมีสังกัดมีใบรับรองขององค์กรประมาณนี้ครับนี่ครับ ID card ช่างภาพก็จะเป็นสีหนึ่งถ้าเป็นเพจ สื่อมวลชนนักข่าวก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ คราวนี้มาดู กล้องที่ใช้บ้างเลยครับ กี่โพสต์กี่โพสต์ก็จะถามว่าใช้กล้องอะไรก็กล้องตัวแรกก็จะเป็น 850 นะนิคอน 850 อันนี้ผมใส่เลนส์ 14-24 แล้วก็ ตัวที่2ก็ D5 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 อันนี้ใส่ 70-200 ก็อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับก็จะเป็น ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น super tele ตัวนี้ 400 2.8 นะครับอันนี้ก็ต้องนิคอนให้มาคือจากออฟฟิศที่เป็น partner กันให้ใช้แต่ปกติผมมาใช้เลนส์ช่วง600นะ600จะใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง ก็แล้วแต่ความถนัดแต่เดี๋ยวจะมาบอกว่า เลนส์ของตัวนี้แตกต่างกันยังไงแต่หลักก็จะเป็นอุปกรณ์ประมาณนี้ครับกล้องที่ใช้อยู่ ซึ่ง เราสะพายกล้องยังไง อันนี้คือตัวที่เราสะพาย เราจะ สะพายคาดเอวไว้เพื่อความสะดวกเวลาเราวิ่งหรือว่าหยิบจับมันแกะได้ถอดได้เลยก็ ประมาณนี้แล้วกันเป็นการเตรียมตัวการถ่าย AFF ขอบคุณครับ
ก็บรรยากาศข้างในครับ เป็นแบบนี้ทางที่นั่งช่างภาพของเราก็อยู่หลังประตูเหมือนเดิมนะเสื้อสีส้มก็จะอยู่แค่ได้แค่ตรงจุดหลังประตูนะครับมีหลังพักครึ่งแรกก็เพื่อนๆช่างภาพกีฬาครับนั่งส่งงานกันตรงนี้เลยทั้งรุ่นพี่ แต่ละคนก็ อุปกรณ์ครับแต่ละคนก็มี super tele เดี๋ยวลองดูนะครับว่าผลงาน ของผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวจากนี้ไปนี้ก็จะเป็นผลงานของผมที่ถ่ายนัดเมื่อวานนี้เลย ไทยชนะกัมพูชา 3-1 ผ่านเข้าสู่ รอบ รองชนะเลิศเรียบร้อยแล้วเหลือวันนี้เราลุ้นครับว่าเราจะได้ไป มาเลเซียหรือว่าเราจะได้ไปสิงคโปร์ครับ ภาพจากเลนส์ 400 2.8 นะครับ โดยทั้งหมดที่ถ่ายนี้ หลักสำคัญของการถ่ายกีฬาฟุตบอลคือ ลูกจังหวะสำคัญนะครับ ของเกม ก็ง่ายๆก็จะเป็นประมาณการยิงประตูแล้วก็ การ ดีใจนี่เป็นนุ้ยธีรศิลป์แดงดาที่ยิงลูกสุดท้ายสวยมาก ประมาณนี้ครับ มีอะไรก็มาคุยกันได้นะในเรื่องการถ่ายภาพกีฬา ขอบคุณมากนะครับ